สวัสดีครับทุกคน วันนี้พานั่ง EP ที่ 2 เราก็จะพามานั่ง Salaya Link กันนะครับ โดยท่ารถที่เราจะไปขึ้นนะครับ ก็ขึ้นตรงที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เลยนะครับ นั่งแทรมสีแดงไปตรงนั้นได้เลย จุดสังเกตอีกที่ก็คือร้านอาหารท่ารถนั่นเองครับ ก็อยู่ติดกันเลย แล้วก็มารอบนี้นะครับ ผมก็ได้สังเกตว่าเราสามารถสแกนจ่ายได้แล้ว ซึ่งการมาครั้งก่อนหน้านี้ของผม ผมยังไม่สามารถสแกนจ่ายได้ ผมต้องหยอดเหรียญ3เหรียญลงไปนะครับ <laughs> ค่าบริการก็ 30 บาทครับ และถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรถขนส่งสาธารณะของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าตรงเวลามากจริงๆ ตอนนี้ผมไปในรอบ3 โมงเย็นนะครับ แล้วเขาก็ออกตอน3โมงเย็นแบบเป๊ะๆเลยครับ ถ้าใครจะมาขึ้นก็เผื่อเวลามากันให้ดีๆด้วยนะครับ ส่วนระยะเวลาในการเดินทางจากมหิดลศาลายาไปที่ BTS Bangwa เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ ถ้ารถไม่ติด อย่างตอนนี้มาบ่าย3เนี่ยรถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติเป็น rush hour แบบตอนคนเลิกทำงานแล้วก็อาจจะใช้เวลามากกว่านั้นนะครับ อาจจะประมาณ 30-40 นาทีก็ว่าไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกบางหว้าแล้วครับ ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับก็จะเป็นจุดจอดรถนะครับของตัว Salaya Link นะครับ ตรงนี้ก็จะมีวินมอไซค์แล้วก็จะมีแท็กซี่ แล้วก็จะมีป้ายรถเมล์นะครับอยู่ตรงนี้เลย รวมทั้ง BTS ที่เรากำลังจะไปขึ้นด้วยนั่นเองครับพอลงจากรถแล้วก็ต้องเดินย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เพื่อไปขึ้นตัวสถานีนะครับ BTS Bangwa ซึ่งตรงนี้ก็จะมี MRT ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าวิธีการไป MRT ไปยังไง แต่ก็คือถ้าเบสิกเลยก็คือเดินจากตรงนั้นมาถึงเราก็จะเจอ BTS ก่อนเลย แต่ถ้าอยากไป MRT ก็เนี่ยครับเดินตามทางตามที่ผมถ่ายตอนนี้เลย แบบนี้เลย <laughs> เดินไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเจอ MRT ใช่ครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ บันได MRT โอเค นี่นั่นไง MRT นะ แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนั้นได้เลยครับ ก็จะไป MRT แต่เราจะไป BTS ครับ นั่นแหละครับ <laughs> โอเค ถึง BTS Bangwa อีกรอบหนึ่งแล้ว โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ